สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โรเบิร์ตโดน 4 ข้อหาหนัก เปิดข้อหาโรเบิร์ต ไพบูลย์ส่งสำนวนปิดคดีแตงโมนิดาตกเรือก่อนส่งฟ้องอัยการ จากแถลงการสำนวนคดีแตงโมนิดาตกเรือเสียชีวิตกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาช่วงบ่ายวันที่ 26 เมษายน 65 มีการแถลงปิดคดีอย่างเป็นทางการล่าสุดของเจ้าหน้าที่ตำรวจ โรเบิร์ต ไพบูลย์ผู้ต้องหา1ใน 5 คนที่อยู่บนเรือวันที่แตงโมตกเรือเสียชีวิตกลางแม่น้ำเจ้าพระยา เจ้าหน้าที่แถลงสำนวนคดีแตงโมตกเรือก่อนส่งฟ้องอัยการสรุปข้อหาโรเบิร์ต ไพบูลย์จากแถลงสำนวน 4 ข้อหาดังนี้ กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายประมวลอาญามาตรา 291 เป็นผู้ควบคุมเรือโดยไม่มีประกาศนียบัตรรับรองความถูกต้องตามกฎหมายพรบการเดินเรือพุทธศักราช 2456 มาตรา 282 ใช้เรือที่มีใบอนุญาตใช้เรือสิ้นอายุเปรียบเทียบปรับแล้วตามพรบการเดินเรือพุทธศักราช 2456 มาตรา 9 ทิ้งสิ่งของปฏิกูลใดๆลงในแม่น้ำอันเป็นทางสัญจรของประชาชนหรือที่ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกันอันจะเป็นเหตุให้เกิดการตื้นเขินตกตะกอนหรือสกปรกพรบการเดินเรือพุทธศักราช 2556 มาตรา 119 ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Bright TV ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ